บายดีท่านผู้ชม ตอนนี้เขาจะมายืนอยู่เนาะ ถนนสุขุมวิทยามแลงยามเวลา5 โมงแลงเนาะ เขาเจ้าก็ อยู่ ยืนอยู่สถานี รถรางไฟฟ้า อ่อนนุชเด้อท่านผู้ชมเด้อสถานีรถรางไฟฟ้าอ่อนนุช ถ่ายเอา พระเจ้า ถ่ายเอาแบบโมเดลหั่นนะ ถ่ายรูปโมเดลต่างๆ บ่ละเมิดลิขสิทธิ์ดอกเพราะว่าอยู่ไกลซุ่มเอา นี่อันนี้เวลา5 โมงเนาะ อันนี้แมนโรงแรมอาวานีเนาะ สุขุมวิทเนาะ ชั้นลงแม่นร้านกาแฟ นี่ เนาะชั้นลงแม่นร้านกาแฟ ฝากต่อไปทางหน้าพุ่นละแม่น อันน่ะโลตัสเนาะ อยู่ข้างหน้าของโลตัสละแม่น อันเพิ่นเฮ็ดเปิดตลาดงานตลาดนัดยามมื้อแลงขายอาหาร เนาะเลียเดียระดาเนาะแถวนี้เนาะ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปซะแล้ว อันนี้แม่น สถานีรถรางไฟฟ้า เนาะ BTS อ่อนนุชเด้อท่านผู้ชม รางไฟฟ้า BTS อ่อนนุช ลงไป ลงไปท่านผู้ชม ผู้คนก็บ่หลวงบ่หลายรถก็คือว่ามื้อนี้ วันศุกร์เนาะ วันศุกร์นี่คนก็สิออกไปต่างจังหวัดออกไป อันน่ะเที่ยวแถมทะเลเนาะ คือเพราะว่ากรุงเทพถือว่าบ่ค่อยมีรถติดปานใดเนาะบ่คือกับเมื่อวานนี่เขาเจ้ามาโอ้ รถติดหลายท่านผู้ชม รถติดหลายตอนข้าพเจ้ามาเมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้มันรถติดหลายที่สุดเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าสิพาย่าง ข้ามฟากไปเนาะ พาย่างข้ามฟากไปอันนี้ทั้งนี้แม่น จะแม่น ห้างเซ็นจูรี่ เดอะมูวี่พลาซ่าเนาะจะมีอาหารแล้วก็ หลายๆอย่างก็บ่ห้างบ่ใหญ่แต่ว่าก็พอใช้ได้เนาะ เอาพาย่างไป ทางลงไป คันใดเนาะ นี่ละแม่น สถานีรางไฟฟ้าอ่อนนุชเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนี่ย มันเข้าไปไหนละแม่นเข้าไป เพื่อ นั่งรถไฟฟ้าเนาะ ไปลงไป พุ่น อ่อนนุชเนาะ ย่างทางได้บ่ โอ้ย่างมาทางที่ได้ อยู่เนาะ อันนี้ถนนสุขุมวิทเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถนนสุขุมวิท เป็นแต่บุญว่ามื้อนี้หันรถบ่แล่นหลายเนาะ อาจจะมันเป็นมื้อวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ไผ ก็ออกไปต่างจังหวัดเบิดเนาะไปเที่ยวไปพักไปผ่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ จะเข้าไปรีบเนาะ พายางเลาะไป แบบนี้นะ เข้าบ่ได้ออกบ่ได้ก็สิ ย่างเลาะไปทางนี้ท่านผู้ชมเอ้ย นี่ถือว่าบรรยากาศยามแลงๆ เนาะ5 โมงอยู่ถนน สุขุมวิทเด้อเด้อ ถนนสุขุมวิทเด้ออ่อนนุชเด้อแถวแถวอ่อนนุชเด้อ ซอยอ่อนนุช77อะไรอยู่ใกล้ๆนี่นะท่านผู้ชมเบิ่งไปเบิ่งไป ไปเบิ่งไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถนน เนาะ สุขุมวิทอ่อนนุช แถวอ่อนนุชเนาะ พาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งไป เลาะเบิ่งไป จุ ไปทางสูง ชมบรรยากาศถนน บริเวณ สุขุมวิทอ่อนนุชเด้อท่านผู้ชมเด้อเนี่ย สุขุมวิทอ่อนนุชเบิ่งไปเบิ่งไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้มันตึกคอนโดมิเนียมเบิดละนี่ ตึกคอนโดมิเนียมเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตึกคอนโดมิเนียมเด้อ อันนี้ตึกโรงแรม ถือว่า บรรยากาศก็ถือว่า เนาะปกติก็ที่ น้ำทองน้ำทางก็มีชาวนักท่องเที่ยวชาวต่าง ชาติเนาะเป็นต้น นั่นน่ะผิวขาวของเราเจ้าชื่อได้เป็นชาว อันฝรั่งเนาะผมขาวอย่างนี้แหละก็ถือว่า หลวงหลายอยู่เนาะขนาดหลวงหลายอยู่เด้อผู้ชมเด้อ หลวงหลายอยู่ดอก เจ้าก็สิลงไป เน้อลงไปหนทางนี่เบิ่งไปหนทาง เนาะ หนทาง ลงไปพุ่นแล เด้อลงไป ชั้นลุ่มพุ่นละเด้อท่านผู้ชมเด้อ เห็นบ่ อ่อนนุชนี่บ่สถานีรถรางไฟฟ้าอ่อนนุช บริเวณโรงแรมเนี่ย โรงแรมต่างๆท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเอ้ย โรงแรมต่างๆเบิ่งบรรยากาศนี่นะ เขาเจ้าสิลงไป ท่านผู้ชม นี่แหละอันนี้เป็นตลาดนัดเด้อท่านผู้ชมเด้อ พาเลาะไปพุ่นแหละท่านผู้ชม ว่า มีแต่แนวทอดๆหอมๆ บรรยากาศเพิ่นขายตลาดนัดเพิ่นเทศกาลอาหารไทยสวยไทย เนาะเทศกาลอาหารไทยสวยไทยเด้อชมเด้อ นี่พระธาตุล้อไปนี่นะ เลาะเบิ่งไป เลาะเบิ่งไป มีแต่อาหารแบบแซ่บๆแซ่บๆราคาก็บ่แพงท่านผู้ชม50 บาทเนาะ50 บาท50 บาทก็ได้กินท่านผู้ชม ว่าอาหารแซ่บๆทั้งนั้นนะท่านผู้ชมเอ้ย เนาะเห็นบ่กุ้งก็มี ปลาหมึกก็มี เห็นบ่ บ่ได้อยู่ทะเลก็มีอาหารทะเลเด้ท่านผู้ชมนี่นะ เห็นบ่ เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชม นี่นะ ก๋วยเตี๋ยวเฮืออยุธยา13 บาท ท่านผู้ชมเขาเจ้าก็สิพา กลับไปทั้ง เบิ่งทั้งต่อไปพุ่นละเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่เบิ่ง มันเบิดแล้วสิพายางไปกลับไป พายางกลับไป ข้าวนมเปี๊ยะก็มี ลูกชิ้นปิ้งลุงต้องเห็นบ่ ลูกชิ้นปิ้งได้บ่ลูกชิ้นทอดได้ ทะเลคังระเบิด ส่วนคุณเป็นจานเป็นจาน ไปเบิ่งไป พุ่นอันนี้แม่น อัน ทอดปลาพุ่น เพิ่นแกะให้เรียบร้อยเพิ่นเอาใส่กล่องให้กินแบบ กินแล้วนะ ซื้อไปแล้วก็กินโลดแม่นเทศกาลอาหาร ไทยสวยไทย เด้อ เพิ่นจัดเทศกาลอาหารไทยสวยไทย นี่บอกกุ้งเป็นโตเป็นโตบ่ ทอดหอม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  เห็นบ่เบิ่งไปข้าวปุ้นก็มีเด้อข้าวปุ้นดีบ่ ข้าวปุ้น ปุ้นน้ำยา เนาะ ปุ้นน้ำยา นี่เห็นบ่ บุญมีผัก หลากๆเนาะนานาชนิดผักให้กินกับ ข้าวปุ้นหั่นน่ะนานาชนิดอยู่นี่แหละเบิด ตัวนี้แม่นไข่ปลาหมึกทอดเนี่ย เดี๋ยวว่าน้ำยามาซื้ออยู่นี้แล้วก็มานั่ง น้ำยาเขามาซื้ออยู่นี้แล้วเขาก็มานั่งกินอยู่นี่นี่ นี่ว่ามีผักไม่ยังเลือกกินรสผักผู้ใด แปลว่าผู้ใดมักผักเนาะประเภทผักแล้วแม่นมากินน้ำยาอยู่นี่แหละ เดี๋ยวกินได้บ่อั้นโลดกินได้เท่าใดละกินอันผักหั่นน่ะ น้ำยาเพิ่นก็ให้แต่ถ้วยเดียวเล็กๆน้อยๆหั่นแหละเนาะ อันนี้แหนมหมูโคราชเจ้าก็มาซื้อแล้ว เมื่อวานนี้เนาะ อันนี้ก็ เนาะ ลูกชิ้นปลา อันนี้แม่น หางหมูอบเด้อหางหมูอบนี่นะนครปฐม นครปฐมโอ้เป็นตาแซ่บหอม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  หอมหอมโอ้หางหมูเนี่ยแซ่บนะท่านผู้ชม
รับข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์โชว์ถึง 30 เมษายนนี้
มีทอดมันปลากายทอดไข่ ปลาหมึกไข่
การเสียฟันลดลงตลอดวัน อ่อนโยนไม่แสบปากลดการสะสมของแบคทีเรียได้ถึง 99.9% มีส่วนช่วยเพื่อผล
ไก่ทอด เนาะไก่ทอดหาดใหญ่แม่สาลีนี่ครับไก่ทอดหาดใหญ่เลย อร่อยอร่อยรู้แหละอันนี้ปิ้งไก่ อันนี้ปิ้งไก่เด้อปิ้งไก่แม่สาลีคือกัน ไก่ย่างไก่ย่าง
คนเยอะมาก
อันนี้แคบหมูแคบหมูนะอันนี้ใส่กรอกใส่กรอก อันนี้แม่นอ่ะ ไก่เกาเหลา ไก่เกาหลี หน้าตื้อหน้าตื้อ10 บาท เห็นบ่ ไม้ละ10 บาทไม้ละ10 บาท เนาะหนึ่งอย่าง30สองอย่าง50อันนี้แม่น แมงไม้ เนาะแมงไม้ทอด แมลงทอด อันนี้ปู อันนี้เป็นยำเยิ้มอันนี้เป็นเกาลัดเด้อ เกาลัดครึ่งโล100 บาท เกาลัดญี่ปุ่นครึ่งโล120อันนี้ขนมข้าวหลามข้าวหลาม หอยทอดหอยทอด กุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งอบวุ้นเส้นนี่นะ เห็นบ่ เบิ่งไป ว่า เทศกาล อาหารไทยสวยไทย เบิ่งไป เบิ่งแล้วเขาจะปฏิยุติไว้ก่อนเนาะ